สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมในเพชรยนต์นะครับ วันนี้ขอขยับพื้นที่มาถ่ายกันหน่อยนะต้องบอกว่ารถอะเข้าใหม่เยอะนะครับ แต่ว่าเขาชงไม่ทันก็คือเขาปรับสภาพไม่ทันนะ เดี๋ยวอันนี้ผมมาอยู่ในโซนช่างด้านหลังนะครับ เสียงอาจจะดังนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมอยากให้ลูกค้าได้เห็นนะครับ รถที่เข้ามาใหม่ทุกคันนะครับ สภาพเป็นยังไงนะครับ สวยๆเนียนๆเลยนะครับ อาจจะมีเสียงช่างเขาขัดสีรถนิดนึงนะครับ เพราะว่ามีการเร่งส่งมอบรถหลายคันเลยนะครับ ช่วงนี้นะครับ ใครที่กำลังมองหารถนะครับ รถมือสองคุณภาพดีคัดเกรดนะครับ ก็รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ กับบริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับ หรือติดต่อตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับที่ 062-640-7776 นะครับคลิปนี้เสียงดังต้องขออภัยนะครับ ก็เรามีรถเข้าใหม่ตั้งแต่ฝั่งนี้ไปจนถึงนู่นเลยนะครับคันตรงหน้านะครับก็เป็น Isuzu D-Max V-Cross นะครับปี 2018 นะครับเกียร์ออโต้ 4WD นะครับ ก็ต้องบอกเลยนะเป็นที่นิยมและชื่นชอบมากเลยนะตอนนี้มีเข้ามา 2 คันนะครับแต่ติดจองไปแล้ว 1 คันนะครับ ก็คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่รถสวยๆนะครับ ก่อนปรับสภาพเลยจอดอยู่ด้านหลังนะครับ ตัวรถบอดี้เดิมๆเดิมทั้งคันนะครับ รถเราเข้ามาแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีแบบว่าพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักไม่มีนะครับ รถสภาพสวยๆนะครับนี่2คันคันนี้ก็เป็น toyotarevo นะครับ เป็นตัว E Plus นะครับ สวยๆเช่นกันนะครับคันถัดมาก็เป็น Isuzu D-Max 2.5 นะครับ เป็นตัวไทเทเนียมนะครับ ต้องบอกว่าเป็นซูเปอร์ไทเทเนียมนะครับ ราคา 339,000 บาทนะครับ คันนี้สวยๆเลย เอาไว้วิ่งต่างจังหวัดสบายนะครับ ต้องบอกว่าคันนี้ข้างในอ่ะ มีเครื่องเสียงชุดใหญ่จัดเต็มรออยู่นะครับ เป็นตัว cab นะครับ Highlander Cab ปี 2010 นะครับ ราคา 339 มีล้อแม็กให้เรียบร้อยนะครับ หรือจะเป็น Revo คันนี้นะครับ ราคา 649 นะครับ ราคา 649 รถปี 2018 นะครับ รถสวยๆ พร้อมใช้งานเลยนะครับสำหรับใครที่รอกระบะ Isuzu D-Max นะครับ ตัว Space Cab แคปเปิดได้ก็มีเข้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ จริงๆ รถคันนี้เป็นของรู้สึกจะเป็นของไทยเบฟนะครับ เพราะว่าตอนเข้ามาเห็นสติกเกอร์ติดอยู่นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นรถใช้งานของจริงเลยนะครับ ราคาก็เบาๆนะครับคันนี้นะ ต้องบอกว่าเป็นรถสวยๆ สีขาวเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ เป็นตัว Space Cab นะครับ แคปเปิดได้นั่นเองนะครับ ราคา 485,000 บาทนะครับ คันนี้เป็นรถปี 2018 นะครับ สวยๆ นะครับ หรือจะเป็น Toyota Fortuner นะครับ สีบรอนซ์นะครับ นี่ก็เข้ามาใหม่เช่นกันนะครับ คันนี้เป็นรถธนาคารสีชมพูนะครับ ต้องบอกว่าสวยจริง ๆ นะครับ หรือจะเป็นรถตกแต่งรูปหล่ออย่างดีคันนี้นะครับ ก็จริงๆ รถเจ้าของบริษัทเขาใช้ด้วยนะครับ แล้วก็ขายด้วยนะครับ เป็นตัว Sigma 4 ปี 2018 นะครับ ต้องบอกว่าแต่งมาครบหมดแล้วนะครับ วินหน้ากันชนหน้านะครับ วินไฟฟ้ากันชนหน้าหลังนะครับ เต็นท์มีให้หมด แหลกหลังคามีให้พร้อมนะครับ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่เข้ามาใหม่นะครับ เป็น Revo นะครับ 2.4e นะครับ ปี 17 ราคา 559,000 บาทนะครับ เป็นตัว 4 ประตูนะครับ นี่นะครับ เรามาเจาะลึกกันเลยนะครับ กับโรงเก็บรถในโซนช่างนี่คันนี้เข้ามาใหม่เมื่อวาน ยินดีนำเสนอมากนะครับ สวยจริงๆนะ เป็น Toyota Fortuner นะครับ สวยจริงๆนะ เป็นสีเทาดำกระจังหน้าเป็นสีดำนะครับ เจ้าของเดิมน่าจะไป wrap มานะตัวนี้ สวยมากนะครับ เป็นสีเทาดำนะครับ เพิ่งเข้ามาใหม่เข้ามาเมื่อวานนี้เองสดๆร้อนๆเลยนะครับ เป็นสีเทาดำสวยๆเลยนะครับ ใครสนใจก็รีบติดต่อเข้ามานะครับ เดี๋ยวราคาเดี๋ยวผมจะแจ้งไว้ใต้คลิปนะครับ เพราะว่ารถเข้ามาใหม่บางคันผมยังไม่ทราบราคาเหมือนกัน เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาจริง ๆ เลยนะครับ รถเพิ่งเข้าใหม่นะครับ ตัวนี้นี่นะครับ ต้องบอกว่าเนียนๆนะครับ รถสวยๆ ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะครับ คันนี้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะครับโอ้โหสวยจริงสีเทาดำคันนี้นะครับ เป็นตัว 2.8 นะครับ นี่เป็นตัว 2.8 บอดี้เดิมๆ สีเดิมๆนะครับ สวยๆเลยนะครับ ใครที่เป็นสาวกนะครับ รถครอบครัวนะครับ หรือว่ารถ PPV นะครับ อยากได้รถครอบครัวไว้ใช้งานก็ติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ Isuzu Mu X คันนี้ก็เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ เป็นตัว The Onyx นะครับ ปี 2020 นะครับผมคันนี้ก็ราคาเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตดูแป๊บนึงนะครับ ผมว่าจำไม่ค่อยได้เลยนะครับคันนี้ราคา 995,000 บาทนะครับคันนี้เป็นตัว The Onyx นะครับ ราคา 995,000 บาท สีแดงสวยๆเลย ใครสนใจนะครับ รถ PPV Isuzu Mu X นะครับ เครื่อง 1.9 นะครับ ราคา 995 นะคันนี้นะครับ รถเก๋งคันนี้ก็เป็นรถที่ turn เข้ามานะครับ คันนี้ขายแค่140,000เท่านั้นเองนะครับ รถยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับ แต่ต้องบอกว่าข้างในสวยมากนะครับ เป็นเบาะหนังอะไรทุกอย่างครบหมดเลยนะครับ เป็นแจ๊สนะครับ 1.5 GD นะครับ ต้องบอกว่าสวยๆเลยนะ ใครสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ 062-640-7776 นะครับรีโว4ประตูเราก็มีนะครับ นี่ปี 18 หล่อๆเลยนะครับ สนใจคันไหนแคปหน้าจอเข้ามาถามราคากันก่อนได้นะครับ อันนี้ผมให้ชมรถที่เข้ามาใหม่นะครับ ว่าสวยขนาดไหนนะครับหรือจะเป็น Honda City อะไรเราก็มีหมดเลยนะครับสำหรับคลิปนี้อาจจะเสียงดังนะครับ ผมต้องขออภัยนะครับ ลูกค้าสนใจคันไหนก็แคปหน้าจอมาถามราคากันได้นะครับ เดี๋ยวผมพิมพ์ราคาไว้ใต้คลิปนะครับ ลูกค้าเข้าไปกดได้เลยนะครับ มีพร้อมลิงก์ไลน์และเบอร์โทรศัพท์ให้เรียบร้อยนะครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ลูกค้าที่ติดตามชมช่องเนสเพชรยนต์นะครับรถมือสองคัดเกรดของผมก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ช่วงนี้ใกล้วาเลนไทน์แล้วนะครับ ฝนตกบ่อยก็หารถไว้ใช้งานกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ